หายโนโมสึนัทจิล่าเดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับนัทจิล่านะครับผมกับคลิปสรุปเนื้อเรื่องของเกม Fate Grand Order Event White Day ปี 2022 เหล่าแว่นมากปัญญาทั้ง 15 คน และก็เช่นเคยทางคานเดียเนี่ยสามารถจับปฏิกิริยาของจุดแปรผันย่อยได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้นเป็นช่วงยุคใกล้ยุคปัจจุบันบริเวณยุโรป โดยครั้งนี้เนี่ยดาวินชีจัดเต็มมาก โดยการส่งเซอร์วามาด้วยกันกับเราถึง 5 นาย อันได้แก่ ฮาจิเมะจัง โนบุคัตสึ นีโม คูฮูรินอันเตอร์ และออรชุนอันเตอร์ เนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยไม่สามารถจับฆ่าเซอร์วานได้ในพื้นที่ของจุดแปรผัน แต่ว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่เต็มไปหมดเลย เมื่อเรามาถึงที่จุดแปรผันนี้ก็พบว่าเป็นแค่ตึกออฟฟิศธรรมดา ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าทันใดนั้นน่ะพวกเราก็โดนโจมตีโดยศัตรูที่เราไม่สามารถเห็นได้ และสามารถรู้สึกได้เลย ในขณะที่พวกเราหนีเนี่ยก็ได้เจอกับเซอร์วานปริศนา ได้ทำการส่งแว่นตามาให้กับเรากับคูฮูลินอันเตอร์ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นสัตว์มารที่อยู่ตรงต่อหน้าเราได้ และสามารถทำการรับมือมันได้นั่นเอง แต่เซอร์วานตนนั้นน่ะก็ได้ทำการห้ามเราไม่ให้ทำการฆ่าสัตว์มารเป็นเด็ดขาด ให้ไล่มันออกไปเท่านั้น ในภายหลังเซอร์วานปริศนาเนี่ยได้ทำการเล่าว่าถ้าเกิดไปสังหารสัตว์มารทิ้งแล้วก็นะ จะทำให้เราเนี่ยสูญเสียพลังไปเหมือนกับตัวเขาที่ทำการฆ่าสัตว์มารไปและตอนนี้ไม่สามารถต่อสู้ได้ และเซอร์วานคนนี้เนี่ยก็บอกว่ายังไม่ค่อยอยากจะกล่าวนามของตัวเองสักเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกอายมาก ที่ถ้าเกิดตัวเองเนี่ยบอกชื่อจริงออกไป แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไร้ความสามารถในฐานะของวีรชนในชื่อนั้น และบอกให้ทำการเรียกเขาว่าไมเคิล และแว่นตานี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์อาคมที่ตัวเขาเนี่ยไปเจอที่ห้องใต้ดินของตึกนี้ ซึ่งมีความสามารถทำให้เห็นสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ และเสริมสร้างสติปัญญาให้แก่ผู้ใส่ อย่างที่คูฟูลินเนี่ยไม่ได้ทำการฆ่าสัตว์มาทิ้งเนี่ยก็เพราะว่ามีสติได้เพราะด้วยการใส่แว่นตานี้นั่นเอง พวกเราเนี่ยจึงมุ่งหน้าไปที่ห้องเก็บแว่นตาเพื่อที่จะสามารถหาแว่นตาเนี่ยมาพอกับจำนวนคน พออรุชุนอันเตอร์เนี่ยทำการใส่แว่นตาปั๊บชุดก็เปลี่ยนไปเลย โดยอ้างว่าเปลี่ยนชุดเนี่ยเพื่อให้เข้ากับแว่นตานั่นเอง ง่ายๆแบบนี้เลยนะ หลังจากที่ทำการตรวจสอบรอบๆเพิ่มเติมแล้ว เราก็ได้เจอกับเซอร์วานตนอื่นที่ถูกอัญเชิญมาที่จุดแปรผันแห่งนี้ โดยกลุ่มแรกเนี่ยมีเซนซัน พาราเซลซุส โมเดรส และเมดูซ่า โดยเมดูซ่าเนี่ยก็ได้ทำการฆ่าสัตว์มารแล้วทำให้สูญเสียพลังในการต่อสู้ และทำให้เรารู้ว่าเมื่อทำการฆ่าสัตว์มารนั้นน่ะจะทำให้สัตว์มารดึงพลังของคนคนนั้นไปได้ด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกสัตว์มารสามารถใช้เนตรมารของเมดูซ่าดวงตาที่สามารถทำให้กลายเป็นหินได้ ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพของมันจะเสื่อมลงก็ตาม และกลุ่มที่ 2 ที่เราเจอเป็นแก๊งบัสเตอร์ กาเวน กันนะ และเอลคีดู และเมื่อพวกเราเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ที่เดียวกันแล้ว อยู่ๆวิดีโอของจอมเวทที่เป็นตัวการในการสร้างสัตว์มารนี้เนี่ยก็โดนเล่นขึ้นมา ทำให้เรารู้ว่าจุดประสงค์ของจอมเวทนั้นก็คือการสร้างสัตว์มารออกมา เพื่อที่จะทำการต่อต้านผู้ชั่วร้ายและความรุนแรง เพื่อที่จะทำให้โลกนี้สงบสุขไปชั่วนิรันดร์แต่ว่าบริษัทของไอ้เจ้าจอมเวทคนนี้เนี่ยไม่สามารถคุมพวกสัตว์มารที่มองไม่เห็นพวกนี้ได้ และพวกเขาเนี่ยก็โดนพวกมันกินเข้าไปหมดเรียบร้อยเลยจ้า เพ้อฝันโลกสวยไม่พอยังจะสร้างปัญหาอีกไอ้พวกนี้เนี่ย ทีนี้ข้อมูลจากเอลคีดูเนี่ยเขาได้บอกว่าจุดแปรผันแห่งนี้เนี่ยจอกศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ก่อรูปร่างขึ้นมา เพื่อที่จะให้จอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปรากฏตัวออกมาได้นั้นน่ะจำเป็นต้องทำการจัดศึกจอกศักดิ์สิทธิ์จำลองขึ้น เพียงแต่ว่าถ้าเกิดพวกเราอยู่ในตึกนี้แล้วก็ถึงแม้เราจะทำการต่อสู้ฆ่าฟันกันเอง พลังเนี่ยก็จะโดนดูดไปให้กับพวกสัตว์มารดังนั้นเราจำเป็นต้องทำการจัดศึกจอกศักดิ์สิทธิ์ที่สันติขึ้นมาแทน และเราก็ทำการอัญเชิญเซอร์ไวอีกตนหนึ่ง เพื่อมาเป็นกรรมการของศึกครั้งนี้ และคนที่ทำการตอบรับการอัญเชิญครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่น พี่ชายแกะที่แสนดีวิดแว่นตาเมอร์ลินนั่นเอง ที่โผล่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกว่างาน เพื่อที่จะสร้างสมดุลของทีมเนี่ยจึงย้ายอรชุนออกจากทีมเรา และแบ่งทีมแข่งขันเป็น 3 ทีมตามนี้ ทีม A พาราเกซุส แซนซัน มอเดรส และก็เมดูซ่า ทีม B กันนะ อรชุนอันเตอร์ กาเวน และเอคิดู ส่วนทีม C นีโม คูฟูรินอันเตอร์ ฮาจิเมะจัง โนบุคัตสึ และตัวเรา ส่วนเมอร์ลินกับไมเคิลเนี่ยทำหน้าที่เป็นกรรมการและก็พิธีกร และการแข่งขันศึกจอกศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแสนจะสันติก็ได้เริ่มขึ้นณที่นี้ โดยเกมแรกที่เราเล่นเนี่ยก็คือเกม Situation Puzzle ซึ่งผู้ถามเนี่ยจะทำการยิงโจทย์ออกมา และผู้เล่นเนี่ยจะสามารถถามคำถามกับคนยิงโจทย์ได้ โดยที่จะสามารถตอบได้เพียงแค่ yes หรือ no เท่านั้น ใครที่สามารถตอบคำถามได้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะสำหรับรายละเอียดคำถามเป็นอะไรคำตอบเป็นอะไรนั้นน่ะขอเชิญชมในไลฟ์ของอีเวนต์นี้ในวันที่ 4 นะครับผม เอาเป็นว่าทีมที่ชนะเนี่ยคือทีมของพวกเราทีมคานเดีย หรือก็คือทีม C นั่นเอง และเกมที่2เนี่ยเป็นเกมวิ่งไล่จับ แต่ว่ามีกฎกติกาแปลกจากเกมวิ่งไล่จับปกติ เพราะว่าคนที่ไล่จับเนี่ยจะมี 1 คนต่อทีม และมีแต่คนที่ไล่จับเท่านั้นที่จะสามารถจับคนออกได้ และถ้าเกิดคนไล่จับเนี่ยโดนคนไล่จับของอีกทีมหนึ่งจับแล้วก็จะถือว่าทีมนั้นแพ้ไปเลย ตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าทีม B ที่มาจากคำว่าบัสเตอร์เนี่ยจะชนะซะอีกนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วทีม A ซึ่งใช้แผนการกลยุทธ์และพลังของมิตรภาพก็สามารถได้ชัยชนะไปครองได้สำเร็จ หลังจากจบเกมที่ 2 แล้วสองพี่น้องอินเดียกันนะและอรชุน ก็สังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับสัตว์มารพวกมันเนี่ยกำลังทำการกลืนกินกันเองอยู่ โดยที่เราคาดว่ามันทำการกลืนกินกันเอง เพื่อให้ตัวมันแข็งแกร่งมากขึ้น และดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะมีสติปัญญาและเข้าใจถึงการทำให้จอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปรากฏขึ้นมาได้ ถ้าเกิดทิ้งไว้แล้วก็มันจะแกร่งเกินกว่าที่จะสามารถปราบได้ง่าย แต่ถ้าเกิดทำการปราบมันก่อนที่มันจะแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็จะเป็นการมอบพลังให้แก่สัตว์มารจากการสังเกตการแล้วคาดว่าสุดท้ายพวกสัตว์มารเนี่ยจะกลืนกินกันเองจนเหลือ 3 ตัว เป็นสัตว์มารบินได้ สัตว์มารทะเล และสัตว์มารบก ในตอนนี้เนี่ยไมเคิลมาทำการสารภาพชื่อจริงของตัวเองให้พวกเราทราบ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสัตว์มารเนี่ยได้ดูดพลังอะไรไปจากตัวเขา และชื่อจริงของไมเคิลก็คือคอนสแตนตินที่ 11 พาราโอโลโกส ดรากัส จักรพรรดิคนสุดท้ายของจักรวรรดิไบแซนไทน์หรือจักรวรรดิโรมันตะวันออกนั่นเอง โดยมีความเลื่องชื่อในเรื่องปราการป้องกัน 3 ชั้น หรือพูดง่ายๆความสามารถของเขาก็คือถึกสุดๆ จะได้เป็น shielder คนใหม่ของเกมไหมนะ หลังจากทำการรวบรวมข้อมูลความสามารถของเซอร์วานแต่ละคนแล้ว และก็คิดว่าถ้าเกิดทำการปราบสัตว์มารขึ้นมาเนี่ยจะโดนดูดพลังอะไรออกไป วิธีการที่พวกเราเนี่ยคิดออกมาได้นั้นก็คือลำดับการปราบ สัตว์มารโดยจะทำการปราบสัตว์มารและทำการมอบความสามารถที่ไม่เป็นประโยชน์ให้แก่มันก่อน เริ่มแรกทำการปราบสัตว์มารทะเลก่อนเลยด้วยพารากิลุส ฮาจิเมะจัง และคูฮูลินอันเตอร์ เพราะว่าสัตว์มารที่เหลือเนี่ยไม่สามารถใช้เวทอาคมหรือว่าวิชาดาบได้อยู่แล้ว จึงสูญเปล่า และสัตว์มารบินได้เนี่ยยังโดนกระดูกของสัตว์ทะเลของพี่หมาอันเตอร์ไปทำให้ตัวหนักจนไม่สามารถบินไหว ตัวต่อไปเนี่ยเป็นตัวเลือกให้นะ แต่ว่าถ้าเกิดตีสัตว์มารบินได้ก่อนเนี่ยจะใช้เอคิดูและก็แซนซัน โดยที่มันเนี่ยจะได้ความสามารถในการฟื้นพลังไปคูณ 2 แต่มันมากเกินไปจึงจะกลายเป็นพิษต่อร่างกายนั่นเอง ผู้กล้าฮิวเหรอฟะ ถ้าเกิดตีสัตว์มารบกก่อนเนี่ยก็จะใช้อรชุน นีโมและก็โมเดรส เพราะว่าสัตว์บินได้เนี่ยตัวหนักมาก จนไม่สามารถหนีได้ด้วยความสามารถของนีโม และถึงแม้จะได้ความสามารถของอรชุนที่เป็นตาหมื่นลี้เนี่ยก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ส่วนความสามารถของโมเดรสเนี่ยในการปลดปล่อยพลังเวทแล้วทำไมตัวหนักอยู่แล้วอะเคลื่อนไหวไม่ได้นี่นาแต่ว่าคนที่จะได้ลงดาบก่อนที่มันเนี่ยจะกลายเป็นรูปร่างสุดท้าย นั่นก็คือโนบุคัตสึ โดยที่ให้ดูดพลังของโนบุคัตสึไปนั้นนะก็เพราะว่าพลังของโนบุคัตสึเป็นพลังที่มีอยู่เพื่อพี่สาวของตัวเองโอดะโนบุนากะ แต่ว่าที่นี่นั้นน่ะไม่มีโนบุนากะอยู่ทำให้พลังของมันเนี่ยค่อยๆหลุดออกไปแทน และมันก็ปรากฏตัวร่างสุดท้ายของสัตว์มารซึ่งหน้าตาเหมือนกับโอ๊ตเลยเว้ย และคนที่จะทำการเผด็จศึกสัตว์มารร่างสุดท้ายนั่นก็คือกันนะและกาเวน ที่เก็บสองคนนี้ไว้คนสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าพลังแห่งดวงตะวันเนี่ยมันน่ากลัวเกินไปที่จะให้สัตว์มารได้ไปก่อน ถึงจะผ่านแว่นตาก็สามารถฆ่าได้ด้วยสายตา รับไปซะ The Final Dark God แกจะล้ออรชุนเหรอฟังกันนะ <laughs> ทำเอาเฮียอรชุนเนี่ยอึ้งจนพูดไม่ออกเลยจ้า และนี่ก็เป็นชัยชนะของพวกเรา และจอกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็สามารถปรากฏรูปร่างขึ้นมาได้ พวกเซอร์วานที่โดนเรียกมาที่นี่เนี่ยก็ยอมมอบให้แก่เราแต่โดยดี และทุกคนก็ทำการลาจากกันไป ก่อนที่กันนะจะไปเนี่ยอรชุนก็ได้บอกกับกันนะว่า สิ่งที่ตัวเจ้าใส่อยู่นั้นน่ะเป็นแว่นกันแดดมิใช่แว่นตา งั้นหรือ แว่นกันแดดงั้นเหรอ ก็ว่าทำไมเห็นทุกอย่างมืดจัง ลาแบบนี้จะดีเหรอมหาวีรชนแห่งอินเดียโว้ย และคอนสแตนตินก็ทำการลาจากโดยที่ไม่ได้เป็นตัวละครเข้ามาในเกม ไปรอลุ้นในอีเวนต์หน้าๆต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับศึกต่อสู้แห่งแว่นตา อารยธรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อทำการเสริมสร้างการมองเห็น ซึ่งเป็นหนึ่งในประสาทรับรู้ที่เราใช้มากที่สุดในการรับข้อมูลนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับอีเวนต์ White Day ปี 2022 ของเกม Fate Grand Order ก็เอาไว้เจอกันในอีเวนต์หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย